ซี Data Type Basic Integer Char Short Int Long Floating Float Double Long Double Structure Array Pointer Struct Union Enum T Variable ตัวแปรแถวลำดับอาร์เรย์ รูปแบบ ชนิดข้อมูล ชื่อตัวแปร จำนวนเต็ม ตัวแปรแถวลำดับอาร์เรย์ แถวลำดับอาร์เรย์ ซึ่งเป็นตัวแปรชนิดโครงสร้างที่สามารถเก็บข้อมูลประเภทเดียวกันหลาย ๆ ตัวไว้ด้วยกันภายใต้ชื่อเดียวกัน และเก็บไว้ที่หน่วยความจำในพื้นที่ติดต่อกัน สามารถเข้าถึงข้อมูลแต่ละค่าได้ด้วยการเรียกชื่อ พร้อมระบุค่าดัชนีซึ่งบรรจุไว้ในวงเล็บใหญ่ ในภาษาซี ค่าดัชนี อินเด็กซ์ หรือซับสคริปต์ จะเริ่มต้นที่ศูนย์เสมอ ค่าเบสแอดเดรส คือค่าตำแหน่งที่อยู่เริ่มต้นของแถวลำดับหรือตำแหน่งช่องที่ศูนย์ของแถวลำดับ ซึ่งค่านี้มีความสำคัญมาก สามารถใช้ในการคำนวณหาตำแหน่งที่อยู่ของแถวลำดับช่องอื่น ๆ ได้ ตัวอย่างอาร์เรย์ชนิดอื่น ๆ การให้ค่าตัวแปรแถวลำดับ สร้างตัวแปรชนิดแถวลำดับชนิดจำนวนเต็ม 5 ช่อง temp (1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ การให้ค่าตัวแปรแถวลำดับด้วยคำสั่ง for การกำหนดค่าให้แก่สมาชิกในแถวลำดับ <coughs> การกำหนดค่าเริ่มต้น int a (5) เท่ากับ (12345) int a (5) เท่ากับ 0 มีค่าเป็นศูนย์ทั้งหมด int a เท่ากับ 12345 ไม่ระบุจำนวนช่อง การกำหนดค่าภายหลังด้วยคำสั่ง for loop for (int i เท่ากับ 0 i น้อยกว่า n i บวกบวก ai เท่ากับ i บวก 1 การสั่งพิมพ์ Const variable รูปแบบ const ชนิดตัวแปร ชื่อตัวแปร ค่าคงที่ ตัวอย่าง const int x เท่ากับ 7 ต้องกำหนดค่าเริ่มต้นทันทีที่สร้างตัวแปรชนิด const อาจเรียกตัวแปรชนิดนี้ว่า read only variable ต้องกำหนดค่าให้ทันที Const int x ผิดเพราะ x ไม่ได้ถูกให้ค่าเริ่มต้น x เท่ากับ 7 ผิด เพราะ x ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ Array size แบบคงที่ ประโยชน์คือ ถ้าต้องการเปลี่ยนขนาดของแถวลำดับในโปรแกรม เราสามารถทำได้โดยเปลี่ยนเพียงตำแหน่งเดียว Bar graph Minimum value Two dimensional array รูปแบบชนิดข้อมูล ชื่อตัวแปร จำนวนแถว จำนวนหลัก A00 เป็นสมาชิกตัวแรก เก็บอยู่ในตำแหน่ง base address Two dimension array Quote การให้ค่าเริ่มต้น <coughs> จัดกลุ่มทีละแถว โดยใส่ไว้ในวงเล็บปีกกา ถ้าระบุไม่ครบจะให้ค่าเป็นศูนย์ทันที Three dimensional array Passing array as argument ในซี ถ้าเราส่งผ่านแถวลำดับไปยังฟังก์ชันแบบ reference เสมอ โดยไม่ต้องมีการใส่แอมเปอร์แซนด์ จะมีการส่งค่าเฉพาะ base address ของแถวลำดับไปเท่านั้น เหตุผลเพราะ แถวลำดับจะมีการกำหนดให้สมาชิกหลายช่อง ซึ่งจะเสียเวลาในการกำหนดสำเนาค่า รวมทั้งเปลืองพื้นที่มากถ้าใช้ Passed by value เพื่อระบุว่าชื่อตัวแปรเป็นแถวลำดับจะต้องใส่วงเล็บใหญ่ต่อท้ายชื่อตัวแปร เมื่อกำหนดการส่งแถวลำดับหนึ่งจุดไปยังฟังก์ชัน เราควรส่งทั้งชื่อแถวลำดับและจำนวนสมาชิก Minimum value แสดงตัวอย่างครับ Reverse order Two dimension array.